มื้อเช้านี้ฝนตกหนักขนาดเลยช่วงตีสี่มาหาตีห้าครึ่งนะ ใครแต่หกโมงเช้าแล้วฝนมันเช้าตกครับ ได้พอมาย่างชมหากิน อาหารภูไท ผมอยู่ที่ตลาดเช้าเมืองอาดสะพอนแขวงสะหวันนะเขต ตลาดนี้เป็นตลาดใหญ่ครับเป็นตลาดภูไทอาหารการกินขายถูก ตลาดนี้นะ บรรยากาศครับพ่อค้าแม่ค้ากำลังตั้งเครื่องขายของ เพิ่นจะเปิดประมาณตีห้ามาหาเจ็ดโมงครึ่งประมาณนี้ หลังจากนั้นตลาดก็จะวายแล้ว เพียงแต่ว่ามื้อนี้หาฝนมันตกลัดเช้าหัวนะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้บรรยากาศนี่แฉะ หน่อไม้งามหน่อไม้ไล่พี่น้อง คักขนาดเลยหน่อไม้นะ อันนี้กองยังได้ขายไหมคะงามเนาะ
กล่องสิบพัน
อ๋อกองสิบพันเอาให้ค่อยซองกองเด้อ
มีแต่ยอดขาวๆงามๆอ่อน
โดยโดย
ๆใจขอบใจ
หน่อไม้เมืองอาดสะพอนพี่น้องแกงกินแซ่บ มันอ่อน
มีแต่นอขาวๆงามๆใต้ดินเลยนอนั่งดิน
สดๆเลย ไม่เท่าได้ยังมากินไม่เท่าฮะ
ไม่ได้เลยเลย
จะกินยังจะซื้อเลี้ยงเนี่ยจะกินยัง จะกินยังสิเลี้ยงนี่กินข้าวปุ้นบ่เขาสิเลี้ยงเจ้า
กินข้าวปุ้นบ่แม่ ได้ข้าวปุ้นชุดสิบพันนะ
เอา ซื้อซอยสองถุงพอค่าไม่ต้องทอนเลยก็ได้เอามาเลย
ขอบใจขอบใจ
เอาซื้อเลี้ยงเจ้า
โชคมันหวานเด้อ
โดย
ทอดทอดสิบพัน เธอมีเด้อ
อ๋อโดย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 เออทอดสิบพันไปละลืมลงลง เอา
ขอบใจได้เด้อ
โดยโดย
เฮงๆรวยๆอ่ะ
บรรยากาศเช้านี้ผม Mekong on tour พามาเที่ยวตลาด เช้าที่เมืองอาดสะพอนครับพี่น้องอู้ต่อแม่นี่ไหม
ลูกต่อใหญ่เลยเด้อมาเด้อกล่องละเศร้า
ต่อใหญ่ต่อหัวเสือเนาะต่อราคาได้ยี่บ่ต่อราคาได้ยี่บ่ต่อฮะ
ไอ้
<laughs> อันนี้ขายกองไหนดิเนี่ย
สาวพัน
อ๋อสามพันกีบสามกองห้าสิบพันเนาะ ต่อหัวเสือพี่น้องอู้งามหลายต่อนะนี่
ใหญ่ไง
อ๋อโดยโดยโดยพี่น้องอันนี้มาอย่างนี้มาก่อเนาะ มาก่อไว้พี่น้องครับ
หวายทางเล่า
โอ้พี่น้องเอ้ยมือฝนก็มาแล้วบัดนี้ฮะ ใครได้ฝนเศร้าเนาะไม่เท่าเนาะเมื่อกี้เนาะฝนตกหนักเนาะ
คนบ่ยากจะเบิ่งเงา
โดยโดยนี่ครับพี่น้องต่อครับพี่น้องต่อหัวเสือเพิ่งขายอยู่ข้างหน้าของตลาดเลยขายอยู่ข้างกับร้านขายหน่อไม้พี่น้องนี่ครับ แม่ค้านี่ขายยังไงนี่ฮะ
อันก่อนห้าพัน
อ๋อกองละห้าพันกีบเอาซองกองเด้อเอาซองก้อนเด้อแม่ค้าเด้อ
เจ้าเจ้า
เรื่องเงินเด้อ
โดยโดยโดย เอาเพิ่มเพิ่น
โดยโดยหอมหอมไหมน้องครับกินแก้หนาว
โดย
คือสิอุ่นขักเนาะแม่ค้าเนาะ
โดย
นี่มีอย่างนี้
เรียบร้อย
อ๋อเจียวบองข้าวต้มเนาะ เต้าหู้พี่น้องอะนะเต้าหู้
ได้มันยังแซ่บ
ก็แต่ฝนเศร้าเมื่อกี้เห็นนะ นึกว่าสิบ่ได้มาแล้วพี่น้องโอ้รังขายเคียงหมูพี่น้องร้านนี้ บรรยากาศครับตลาดใหญ่ครับ ตลาดรุ่งเรืองเมืองอาดสะพอน
เสาสามเหาะคุณได้
อ๋อโดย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 
เน้นไข่ อันนี้กะข้าวต้มปิ้ง อันข้าวเสิร์อัน จือเพอ
หากินของแซ่บอาหารภูไท หกโมงเช้าพี่น้องครับเมื่อกี้ฝนตกอย่างหนักเลย ช่วงตีห้านะครับพี่น้อง โอ้พี่น้องครับเสียดายแห้งมื้อเช้านี่ช่วงตีห้านะฝนตกหนัก ก็เลยให้แม่ค้าบางคนนี่บ่ได้มาขายเครื่อง อาหารการกินขายดีครับ ผัดหมี่แล้วก็พวกทอดไก่ร้านนี้นะ เช้าวันฝนตกครับพายุกำลังเข้า ปลาแห้งปลาส้มพี่น้องส้มปลาน้อยเห็นนะ
ส้มปลาน้อย
ส้มปลาน้อยโนสารไข่เป็ดอู้หน่อไม้งามๆแม่หน่อไม้ไร่เห็นนะพี่น้อง หน่อไม้ไร่โนสารมักเหลี่ยมไม้พี่น้องร้านนี้ มีแต่หน่อไม้หลายขนาดเลยยามนี้นะ โดย <laughs> หน่อไม้ไร่พี่น้องครับโค้งสุดท้ายกับการกินหน่อไม้พี่น้อง หลายแห้งครับหน่อไม้ครับพี่น้องไข่เป็ด ข่า หน่อสารหน่อบุญหน่อหวายพี่น้องเลยโอ้นกยังไม่ค้าอันนี้ อันนี้นกกระแสนนี่เนาะไม่บอกฮึ
ไป
นกกระแสน หน่อไม้กระแสนพี่น้อง
เออไปฮอต
นกหนู
เออ
อาหารธรรมชาติอาหารพื้นบ้านพี่น้อง
ตกนั้นหากัน
สินค้าบางๆครับเพราะว่า ฝนมันหากระเซ้าหัวนะ ตกใส่ช่วงที่ฝนตกใส่ช่วงที่แม่ค้ากำลังตั้งเครื่องขายของเมื่อกี้ครับพี่น้อง อันนี้ขายของนะแม่ค้าเนาะ โอ้อันนี้ขายยังไงนี่ฮะ
ห้าสิบ
ห้าสิบพันกีบ ของพี่น้อง นี่คือบรรยากาศครับอาหาร ที่เมืองอาดสะพอนพี่น้องครับ อันนี้ก็ขายบ่อนี่
บ่ซื้อ
ไม่ยังฮะกระปู
ปูแดง
โอ้กระปูแดงบ่อนี่
ปูแดง
เมื่อระบอกเจ้าซื้อไซเขาจะไปซื้อนำเขานะ
ซื้ออยู่นี่แหล้ว มันบ่มีแล้วบ่เบิดแล้วบ่
โอ้บ่ทันแล้วเนาะนี่เนาะนี่ขายตัวบ่ค่อยซื้อตัวเจ้านี่นะ <laughs>
เพิ่นก็สิซื้อมาเวียด
โอ้ซื้อมาเวียดพุ่นนะไปไกลแท้ไปกินน้ำเนี้ยซะ
ไปเมื่อนำกันซะ
<laughs>
มากินนำกัน
โดยโดย ซื้อมากินอยู่เวียดนามพี่น้อง โอ้ยฝนมาเปียกมาเลยพี่น้องเลยแฉะมาเลย ขอบคุณครับพี่น้องครับ ร้านอาหารกินซุกอยู่ข้างในครับพี่น้องพวกปิ้งย่างปิ้งตับแล้วก็จะมีลาบควายมากินสุกก่อนมันขายสุดละซ่ามากีบลาบควายขายถือขนาดเลยพี่น้อง ของหวานอันนี้
ซื้อหยังเนาะ
ของหวานข้าวปุ้นพี่น้อง
เออน้ำหวานข้าวปุ้น
โดย <laughs> ผัดหมี่
ผัดหมี่ เออเออ
แฉะไปหมดเลยครับ โอ้พี่น้องปิ้งปลาทูครับ มันจะปิ้งเซมิหีบหรือปลาทูอยู่นี่พี่น้องสามตัวสี่ตัวต่อไม้หนึ่ง ปิ้งซีนอันนี้ ซุกแล้วบ่อันนี้ อันนี้ขายยังไงนี่ฮะ อ๋อสามพันกีบเนาะ เอาอันหนึ่งไหมคะปิ้งยังซีนยังซีนหมูบ่ อ๋อโดยเอาอันหนึ่ง สองหมื่นกีบ อันนี้คือยังบ่ปิ้งเนาะอันนี้เนาะ
ยังดิบ
ยังดิบอยู่ ซีนควายบ่ ปิ้งซีนหมูปิ้งซีนควายปิ้งปลาทูขายในปิ้งปลาทูฮะ
เก้าพัน
อ๋อโดยโดยโดย
อันเบอร์สี่พันเบอร์หนึ่ง
อันนี้ปิ้งยังอันนี้ปิ้งเอ็นบ่นี่ ปิ้งเอ็นควายเนาะอันนี้เนาะ ปิ้งเอ็นควายพี่น้อง ปิ้งเอ็นควายพี่น้อง มาขายซีนควายพี่น้องนี่ร้านนี้นะ ควายน้อย บ้านนี้เพิ่นนิยมกินเนื้อควายครับ ข้าแม่งว่าฝนบ่ตกนี่อย่างตลาดนี้คักเลยของมันขายหลาย ตลาดนี้นะครับ ที่เขาไปตามหากระปูแดงเมื่อกินฝั่งไทยก่อนนะ บางเทื่อทันนะเมื่อกี้เห็น เอ้ยเพิ่นซื้อไปกินเวียดนามคือสิแซ่บคักพี่น้องเอ้ย ของแซ่บอาหารหากินยากเด้ กระปูแดงนะ กบอันนี้ ห้อยใส่ถุงขายเลยครับพี่น้องผักขม เบิ่งแล้วบ่น่าทัน แม่ค้ามาขาย กระปูแดงครับพี่น้องเพิ่นจะใส่ เข่งน้อยขายนะ งามเป็นตาซื้อเด้ โอ้ติบข้าวเมืองอาดสะพอนครับเพิ่นจะใช้ท่อ พี วี ซี เฮ็ดตีนติบพี่น้องครับนี่ อ๋อพี่น้องเอ้ยติบข้าวนะ ติบข้าวน้อย <laughs> ติบข้าวเมืองภูไทยอาดสะพอน มาถึงมือฝนตกพี่น้องเอ้ย ของขายกันบางๆ
กินแล้วนี่กะมันมีได้ลงได้เห็ดนี่นะ
อันนี้เฮ็ดหยังไม่เท่าอันนี้
เห็ดเพิงเห็ดเพิงธรรมชาติเฮา
ฮะ เฮ็ดเพิ่งคือเป็นจังซี่อันนี้
อ่ะเห็ดเพิงธรรมชาติ
มันยังบ่บานเนาะ
ย่างมันยังไข่อยู่
อ๋อยังไข่อยู่คือเฮ็ดเพาะเลยไหม นี่ครับไม่เท่ากับเมื่อแล้วครับพี่น้อง มาซื้อห้ำ หน่อไม้กระแสนพี่น้อง ส่วนกระปูแดงหมดทันหมดแล้ว ข้าวหอกข้าวจ้อนขายนะ อันนี้จะเป็นร้านขายหน่อไม้กระแสนครับขายดีขนาดเลย คักบรรยากาศครับเช้านี้ครับ อันนี้ก็หน่อไม้ไร่เนาะ หน่อไม้ไร่พี่น้อง บรรยากาศประมาณนี้ครับของขายบางๆเพราะว่าฝนตกพี่น้องเมื่อเช้านี้นะ นี่คือบรรยากาศยามเช้าผมเป็นโคงออนทัวร์ครับพามาเที่ยวที่ตลาดเช้าเมืองอาดสะพอนเมืองบรรยากาศพี่น้อง โอ้ขอบใจเด้อ โอ้ซาลาเปาไหม
โดย
ขายยังไงไหมคะอันนี้
สามก้อนสิบพันกีบ
อ๋อเอาสามก้อนเอาแค่นี้
โดยเอาไส้อย่างนอก สีแดงสีขาว
เอาสีขาวเอาสีขาว
โดย
เป็นตาอุ่นเนาะ กินแล้วเป็นตาอุ่นนะมันหนาวเมื่อเช้านี่พี่น้องเลย
ฝนตก
โดย สามชิ้นสิบพันกีบ
ขอบใจ
มาแล้วครับพี่น้องครับบรรยากาศครับ โอ้ร้านข้าวต้มขนมแซ่บเจ้าเก่าในตลาดพี่น้องนี่ขนมตัดเนาะนี่เนาะขนมตัด
ขนมใต้ขนมเปียกปูนเจ้า
ขนมเปียกปูนของหวาน เอาสิบพันไหมคะ
โดย
นี่เด้อเงินเด้อ
โดย
สิบพันกีบ
ขนมเปียกปูนใบเตยหอมๆมะพร้าวโรยหน้า
เมืองภูไทเพิ่นมากินของหวานพี่น้องครับ
โดย
เพิ่นเลยหน้าหวานไหมคะนะพี่น้อง <laughs>
แม่ก็เลยว่า
โดย
โดยขอบใจเด้อ
โดย โอ้เจอคนงามแล้วสบายดีสาวภูไทย ที่ยังกินมานี่โอ้ข้าวจีปาเต้เนาะ โอ้โดยโดยโดย ขายดีเนาะสาวงามขายดีทุกอย่างพี่น้อง <laughs>
เอ๊ะเพิ่นเชื่อที่ชอบจะขายนะ ขายแต่เดี๋ยวนี้
ไปแล้วรถไทยพี่น้องขายของมาแล้วเมื่อวันนี้รถไทยนะ มาแล้วครับเจอกันที่มาได้ผม Mekong on tour ครับพามาเที่ยวตลาดเมืองภูไทตลาดเช้าเมืองอาดสะพอนครับพี่น้องหน่อไม้แล้วก็ พวกข้าวต้มขนมลายครับของหวานนะพี่น้อง วันนี้ฝนตกบรรยากาศก็เลยแบบบางๆของคายนะ ไปแล้วครับ ไส้หมู อืม ที่เมืองอาดสะพอนนี่ชาวบ้าน นอกนี่จะใช้รถไถเป็นหลักในการสัญจรเข้ามาตัวเมืองภูไทพี่น้อง มาหาซื้อเครื่องในตลาดเช้านะ